เหตุบ้านการเมืองนะครับขยายผลรายการเสียงจากใจไทยคู่ฟ้า ประจำวันเสาร์ที่ สิบสอง กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับมีสองเรื่องนะฮะนำมาฝากกันในเช้าวันนี้ เรื่องแรกเป็นเรื่องของการดำเนินงานของกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับเรื่องของการตรวจเข้ม คุณภาพสินค้าและบริการโดยเฉพาะสินค้าที่ซื้อขายกันผ่านช่องทางออนไลน์ นะบอกว่าโดยนางสาวศศิการวัฒนจันทร์ครับรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี บอกว่าเมื่อซื้อของออนไลน์แล้วนะครับสินค้าที่ได้เนี่ยมีมาตรฐานหรือไม่อันนี้เป็นเรื่องที่ทางสคบทาง กระทรวงอุตสาหกรรมและก็รัฐบาลให้ความสำคัญ เจ็ดกรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยรัฐบาลโดยนายเอกนัฏพร้อมพันธุ์นะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมมีการเปิดตัวระบบมอก. Watch มอก. Watch นะครับขึ้นมาอย่างเป็นทางการแล้วมอก. Watch คือการใช้เทคโนโลยีอัจฉริยะใช้ เอ ไอ นะตรวจจับของด้อยคุณภาพบนโลกออนไลน์ เอ ไอ ทำงานตลอดทั้งวันทั้งคืน ทำงาน เร็วกว่าคนทั่วไปถึงร้อยเท่านะครับแก้ปัญหาการทะลักเข้ามาของสินค้าราคาถูกจากต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นปลั๊กพ่วง power bank นะครับที่ไม่ได้มาตรฐานทำให้บ้านไฟไหม้หมวกกันน็อกนะที่ไม่ได้มาตรฐานอุบัติเหตุเกิดขึ้นมาปุ๊บนี่หมวกกันน็อกก็ช่วยเซฟไม่ได้ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ที่ผ่านมาห้าเดือนแรกมอก.วอทได้มีการตรวจเจอลิงก์ต้องสงสัยมากกว่า หนึ่งแสน ลิงก์ ปิดไปแล้ว สองพันแปดร้อย ลิงก์นะครับและดำเนินการกำลังดำเนินคดีอีกเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดคดี นอกจากนี้ก็แพลตฟอร์ม อีคอมเมิร์ซต่างๆไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชันสีม่วงแอปพลิเคชันสีส้มนะครับอันนี้ไม่ได้บอกยี่ห้อนะ ก็ดำเนินคดีไปหลายคดีเหมือนกันเฉพาะคนที่เอาของไปฝากขายไว้ในเพจพวกนี้ ไว้ในไว้ในแอปพวกนี้นะครับส่วนใหญ่ที่เจอเยอะที่สุดก็เป็นพลาสติกห่ออาหารของเด็กเล่น รวมไปถึงท่อไอเสียรถมอเตอร์ไซค์นะ นะที่ที่ที่ตรวจเจอแล้วก็ที่ดำเนินคดี และที่สำคัญนอกจากการตรวจคัดกรองสินค้าที่ไม่ได้มาตรฐานแล้วมอก. Watch เนี่ยก็ยัง ไปตรวจดูเรื่องของมาตรฐานด้วยนะครับมาตรฐานอุตสาหกรรม ว่าตรงตามที่จดแจ้งหรือไม่นะครับบางคนหัวใส ไปคัดลอกมอก.จากผลิตภัณฑ์หนึ่งเอามาใส่ของตัวเองทำให้ดูเหมือนกับของเราได้มี เหมือนของเขาได้มีมีมอก.ซึ่งจริงๆไม่มีอย่างนี้เป็นต้น ก็ต้องมีการตรวจในในเชิงลึกเชิงละเอียดแบบนี้นะครับ และนอกจากนี้ก็ยังไม่ไม่ได้หยุดการให้บริการเพียงเท่านี้รัฐบาลก็ยังเตรียมอัปเดตมอก. Watch ให้ฉลาดขึ้นมากกว่าเดิมด้วย เพื่อให้สามารถตรวจสอบของไม่มีอกมอก.นะของปลอมที่ไม่มีใบอนุญาต เพื่อให้ประชาชนที่ซื้อเข้ามาเนี่ยนะครับ ให้ภาครัฐได้จัดการกับคนขายของพวกนี้นะครับดำเนินคดีตามกฎหมายได้ง่ายขึ้นนั่นเอง อีกอันนึงก็คล้ายๆกันก็เป็นเรื่องของแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับ การแก้ไขปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์ล่าสุดหลังจากที่นายกรัฐมนตรีนางสาวแพทองธารชินวัตรได้ออกคำสั่งเรื่องการตัดน้ำตัดไฟตัดอินเทอร์เน็ตตัดน้ำมัน ฝั่งชายแดนไทยเมียนมานะครับเป็นข่าวเมื่อต้นปีเนาะก็เห็นว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์ก็เป็นผึ้งแตกรัง ก็ไปอยู่ตามพื้นที่ชายแดนอื่นๆอีกนะครับก็ข้ามมาฝั่งไทยด้วย นะครับแล้วก็ ในเรื่องของฝั่งกัมพูชาเองก็เหมือนกัน โดยนายกรัฐมนตรีก็ได้รับรายงานจากท่านรักษาการ นายกรัฐมนตรีท่านภูมิธรรมเวชยชัย บอกว่าที่ผ่านมามีการออกหมายจับนายก๊กอานมิสเตอร์ก๊กอานเจ้าพ่อปอยเป็ด ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับอาณาจักรแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ก็มีการตรวจค้นทั้ง สิบเก้า จุดทั้งในกรุงเทพมหานครสมุทรปราการชลบุรี แล้วก็ตรวจได้ยึดทรัพย์สินของกลางได้หลายรายการด้วยกัน อันนี้รัฐบาลก็ ร่วมกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติและหน่วยงานต่างๆ กรมสอบสวนคดีพิเศษปปงชายแดนฝ่ายความมั่นคงช่วยกัน นะครับจัดการกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ให้ราบคาบไปนะครับ แล้วก็เรื่องของการดำเนินการมาตรการตัดน้ำตัดไฟตัดเน็ตตัดน้ำมันก็ดำเนินการอย่างต่อเนื่องเป้าหมายให้เป็นรูปธรรมชนิดที่ว่าไม่จบไม่เลิก อันนี้เป็นประเด็นของรายการเสียงจากใจไทยคู่ฟ้าประมาณนี้นะครับ